นะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกลูกลอยกันนะครับอ่ะ ปกติเขาใช้ลูกลอยหนึ่งนิ้วนะครับอ่ะแต่อันนี้ผมจะเปลี่ยนลูกลอยอ่าเป็นไซส์อ่าสี่หุนเนาะ อ่าเพื่อช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายอ่าเพราะว่าการประปา ที่มาเข้าบ้านนะครับมิเตอร์ประปาก็เป็น อ่า ขนาด สี่หุนอ่าเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปใช้อ่า ลูกลอยขนาดหนึ่งนิ้วเพราะว่ามันมีราคาแพง ถึงสองเท่านะครับ ตอนนี้ก็อ่าอยู่ในขั้นตอนการพันเกลียวนะครับ พันเกลียวอันนี้ผมจะใช้เป็นลวดเหลี่ยมนะครับในการแปลง ลวดเหลี่ยมหนึ่งนิ้ว ลงสี่หุน พันทั้งสองตัวเลยนะครับ รอบในการพัน ก็อยู่ที่สิบห้า ถึงยี่สิบห้ารอบในการพันนะครับ แล้วแต่ หน้างานแล้วแต่อุปกรณ์ เทปพันเกลียวก็แนะนำให้ใช้เป็นรุ่นหนานะครับ อ่าจะได้ใช้พันไม่ต้องพันหลายรอบถ้ารุ่นบางนี่ก็อาจจะตกไปสามสิบรอบนะครับบางครั้ง ขั้นตอนการประกอบ ตัววาล์วลูกลอยกับ ลวดเหลี่ยม พันเกลียวต้องพันตามเกลียวนะครับอย่าพันย้อนเกลียว นี่คือขาลูกลอยครับผม ลองใส่ดู ว่ามันตรงรุ่นมันใส่กันได้ไหม ของที่ซื้อมา ลองหมุนดูก่อนครับ นี่คือตัวเดิมนะครับขนาดหนึ่งนิ้ว แต่ไม่ใช่ทองเหลืองแท้ แล้วก็ไออุปกรณ์มันเป็นเหล็กครับผม เหล็กแช่น้ำเนาะก็เกิดออกไซด์เกิดการเป็นสนิม ขาด ทำให้ปิดน้ำไม่อยู่ แต่ตัวนี้เป็นทองเหลืองแท้ แล้วก็อุปกรณ์อื่นพวกขาก็ทำด้วยสแตนเลสนะครับ ทนทานต่อการกัดกร่อน ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับเราจะยังไม่ใส่ขาลูกลอยกับลูกลอยนะอ่า ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันขันยากอ่า เราขันไปเลย เมื่อกี้พันบางไปพันอีกรอบ นะครับ พันเพิ่มอีกห้ารอบ ดูวิธีขั้นตอนการขัน ขันธรรมดานี่แหละครับ ระวังอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวนี่อาจจะเสียนะครับของ หมุนเข้าไปเลย หมุนด้วยมือเปล่าก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ประแจอะไรขัน เอาให้แน่นให้ตึงมือ แล้วก็ให้สังเกตลูกลอยมันต้องคว่ำลง เช็คดู แน่นไหม ถึงขั้นวิธีประกอบลูกลอยครับผม ตัวนี้คือตัวน็อตล็อกนะ ล็อกกันคาย เวลาขันก็ขันเกี่ยวเข้าไปให้สุด อ่า แล้วค่อยขันน็อตตัวนี้ย้อนกลับมาล็อกกับลูกลอยให้มันแน่น โดยการใช้ประแจเลื่อนหรือคีมก็ได้ หรือเป็นประแจเบอร์สิบ ได้หมดแล้วแต่ สะดวก ของท่านผู้ท่านรับชมเนาะ อันแน่นพอตึงมือนะครับ อย่าแน่นมาก เดี๋ยวเกียร์มันจะเสีย นะครับ ประกอบเข้าไปในถังแล้วครับหาเนี่ยเนี่ยครับจะติดปัญหาน้ำในถังมันเยอะ ดูนะครับ อ่า เห็นไหม มันขันไม่ได้ มันต้องใช้แรงเยอะกดลูกลอยลงไป ในการขัน แต่ผมจะสอนเทคนิคง่ายๆนะครับ ตัวเนี้ย เราจะยังไม่ขัน เราจะไปปล่อยน้ำออกจากถังก่อน ให้มันพ้นลูกลอย เปิดเลย ถ้าใครเสียดายน้ำก็สามารถใช้ใช้ถังรองได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ไม่มีถังรอง ผมเลยจำเป็นต้องปล่อยน้ำทิ้ง ปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะพ้น อ่า นี่แหละครับ พ้นลูกลอยแล้วคราวนี้ขันได้ปกติ ขันได้ง่ายมากเลย ขันเข้าไป ขันให้แน่น ขันให้สุดเกลียว สุดเกลียวเสร็จปุ๊บเราก็ทำการล็อกครับคราวนี้อ่า ใช้ประแจเลื่อนล็อกเหมือนเดิม ให้แน่นให้ตึงมือ เนี่ยขันใช้ประแจเลื่อน ใช้ประแจเบอร์สิบก็ได้นะครับ เบอร์สิบหรือเบอร์สิบเอ็ดก็ได้ หรือจะใช้เป็นคีม ขันแล้วแต่ถนัด นะครับ เสร็จเรียบร้อยเช็คดู วาล์วครับ <laughs> หรือเจ้าของบ้านเขาปิดวาล์วแน่นเกินไป มือหมุนไม่ออกเลยต้องใช้คอไม้จับแล้วก็ขันบิด ลองเปิดวาล์วดู แล้วเราไปดูน้ำที่ถังกันครับ มันลงไหม ลูกลอยถังลงไหม อ่ะเด็กๆก็วิ่งเล่นกันหน้าหมู่บ้าน อ่ะมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว แต่เราจะรอดูสักครู่ ให้น้ำถึงระดับมันจะตัดไหม ต้องเช็คงานก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งครับ อ่า เป็นวาล์วทองเหลืองแท้จากอิตาลี รับประกันห้าปี
เออ ทัวร์ ลืม
มาแล้ว เช็คดูเรื่อยๆนะครับ ลองยกดูก็ได้ อ่ะ ว่ามันตัดไหม ยกดูเลย ตัดนะครับ ระดับน้ำถึงนี้ตัด แต่เราจะปล่อยไปเรื่อยๆ นี่ก็คือใกล้เต็มแล้ว อ่ะ เร่งให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิม กดลง เพื่อให้น้ำได้ระดับเร็ว ถ้าแบบนี้มันจะช้านะครับ เวลารอมันจะนาน เสียเวลา กดเลยครับ กด ให้น้ำรีบมา ให้น้ำมาถึงระดับเร็วๆ ถ้าแบบนี้เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ กดครับ กด ให้ระดับน้ำมันถึงเร็ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงระดับน้ำแล้ว คราวนี้เราก็รอสักครู่นะครับ รอให้ระดับน้ำมันเต็ม และให้มันตัด ถ้าใครใจร้อนก็กดอีกครับ กด ดูนะครับ ใกล้เคียงละ ใกล้ตัดละ ระดับน้ำ ถังเจ็ดร้อยลิตรเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้เต็มเจ็ดร้อยนะครับ <laughs> จะใช้ได้ประมาณห้าร้อยลิตร หรือว่าหกร้อยลิตรครับ เนาะ น้ำก็หยุดแล้วนะครับ มาดูมิเตอร์จากการประปาก็ไม่หมุนละ แสดงว่าลูกลอยตัดสำเร็จเรียบร้อย ส่งงานลูกค้าได้เลย นะครับ อ่ะ เราไปดูถังข้างบนอีกครั้งนึง นี่นะครับ หยดนิดๆ คือน้ำที่ค้างนะครับ ไม่ใช่น้ำที่มาจากไอ้นี่แหละครับ เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องช่างมหายุทธนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ